สวัสดีครับรถมือสองอำเภอกันทรลักษ์ครับ เอฟ ซี รถแรงจัดให้แล้วหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบคันครับ Super Cub มีสองนะ คันนั้นลูกเดิมแคมแต่งครับสีม่วง เดี๋ยวไล่ไปทีละคันเลยแล้วกัน ถามว่าไหนแรงสุดนี่ ลูกห้าสี่ ท่อผ่าหมกมาใหม่เลยนะ อันนี้ห้าสี่ ร้อยสิบไอ Super Cub เขียวนี่ลูกห้าห้าสามครับแคมแต่ง สีม่วงลงแคมอย่างเดียวครับเดี๋ยวไล่ทีละคันให้ดูเลย Super Cub ราคา สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท ท่อผ่าหมก สีสวยครับสีม่วงลงล้อโหลด จัดทรงให้เรียบร้อยคันนี้ สวยๆเลย ร้อยสิบตัวนี้ ลงแคมอย่างเดียวครับ ท่อไม่ดังมาก สีเป็นสี ดำแดงล้อโยโกสีทอง สีน้ำเงิน ท่อเดิม กันร้อนอากนะ คันนี้ สองหมื่นแปดพันห้าร้อย คันนี้อยู่ที่ สองหมื่นแปดพันห้าร้อย ครับ สีน้ำเงิน อันนี้ท่อไม่ลั่นคันนี้ก็ไม่ลั่นแต่ปีใหม่นะตัวนี้ปีใหม่ขึ้นมาอีก สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย รวมโอน ชอบแต่งสวยภายนอกจัด นี่เลย เสียงไม่ลั่น คันนี้มาใหม่เป็นตัวเก่าแปลงใหม่ ราคา สองหมื่นสี่พันห้าร้อย รวมโอนครับ ท่อผ่าหมก ของเคแมน สองสี่ห้า ตัวนี้จัดสุดลูกห้าสี่ ท่อผ่าหมกวิ่งดี อันนี้ก็มาใหม่ครับ ตอนท่อผ่าหมกลั่นลั่น ตัวนี้ใส่กองเข้าไปแล้วนะครับเพราะว่ามัน มันใส่กองสั้นกลัวฝุ่นเข้า แต่วิ่งดีเหมือนเดิม หนึ่งร้อยยี่สิบห้าคันนี้สองเก้าห้า สองแปดเก้า หนึ่งร้อยยี่สิบห้าอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย รวมโอนครับ สีสวยวิ่งดีคันนี้ คันนี้ ล้อโตขึ้นมาหน่อยวิ่งทางไกลดีเครื่องเงียบ แต่งสวยภายนอกอย่างเดียวครับ สองแปดห้า คันนี้ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทครับ คันนี้เครื่องเดิม ถ้าชอบแรงๆจัดซุปครับ เขียว ร้อยสิบลูกห้าสี่ แล้วก็ซุปเปอร์คัพสีม่วงครับ ชอบแต่งสวยภายนอกท่อไม่ลั่น หนึ่งสอง สามสี่มีสี่คันแต่งสวยภายนอกท่อไม่ลั่นครับ สนใจ แวะมาลองขับ มันมีหลายคันชอบสไตล์ไหนมาเลือกมาลองขับได้ครับ ในตัวอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับ เบอร์โทรติดต่อเบอร์เดิมศูนย์ แปด สี่ หก ศูนย์ ศูนย์ ห้า แปด หนึ่ง สามครับ แวะมาดูทดลองขับก่อนได้นะ ชอบคันไหน ลองถูกใจราคาพอลดให้ได้นิดหน่อยครับ ราคานี้รวมโอนทุกคันรับประกันเครื่องให้ทุกคันครับสองเดือนรับประกันการโอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับรับประกันเครื่องรับประกันการโอนทะเบียนพรบต่อให้ครบ จบแล้ว มาเหลือแค่มาจัดไปซิ่งแล้วกัน เอฟ ซี รถแรงทุกท่านขอบคุณมากครับ แจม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 